สวัสดีครับ วันนี้พบกับ gamerkaon นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำระบบ Happy Survival อีกตัวหนึงก็คือระบบที่ขุด ที่ตัดอะไรพวกนี้ครับเป็นอุปกรณ์พื้นฐานของ Minecraft เลยนะ แต่ว่าของเซิร์ฟเรามันจะมีแบบขุดแบบ3x3 5x5 7x7 9x9 ที่ส่วนมากจะเห็นกันใน mod นะครับ แต่ว่าเซิร์ฟนี้ มันจะเป็นพวก plugin นะครับ ที่ทำให้มันใส่ระบบพวกนี้ได้ครับ ซึ่งหลักการทำงาน มันจะมีตามดังนี้ครับ ก็คือถ้ากด shift มันจะบอกระยะการขุดครับแบบนี้ครับ แต่ถ้าเรากด shift มันจะเป็นการขุดบล็อกเดียวครับ ถ้าเป็นแบบปล่อยเฉยๆมันก็จะขุด3x3ให้แล้วแต่อุปกรณ์ความกว้างของอุปกรณ์นะ ส่วนอุปกรณ์พวก นี้มันจะมี Netherite craft ก็จริงนะครับ แต่ว่ามันจะไม่กันลาวานะครับ มันจะไม่กันพวกลาวา ถ้าเป็นอุปกรณ์ Netherite ขึ้นไปก็กันลาวาเหมือนเดิมครับ ก็ตามนี้เนาะ ส่วนสูตร craft เดี๋ยวผม replay ให้ครับ ว่า อันไหนครับอันแบบไหนมั่งอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวผมจะเป็นคลิป replay ข้อดีของระบบที่ขุดนี้ก็คือ ทำให้เราขุดได้เร็วขึ้น แล้วก็งานเสร็จไวขึ้นครับ แต่ว่าข้อเสียคือ durability มันจะ ลดแบบรวดเร็วเลยครับอันนี้ แบบเร็วมากเลย ส่วน enchant ของอุปกรณ์สามารถ enchant ได้ตามปกติครับ แต่ว่าอุปกรณ์มันจะ fix อยู่ที่ ขุดเร็วขั้น 4 กับขั้น 5 ครับ ส่วน ไอ้คงทนก็ใส่ได้ 3 เลยครับ ตามปกติแล้วก็ mending ครับ ที่ต้องใส่ก็คือต้องใส่แน่ๆครับ เพราะว่ามันช่วยเราได้ดีมากๆครับ และอีกระบบนึงก็คือการคูณ XP ครับ จะขุดบล็อกแรกที่มันได้ XP มันจะคูณให้แบบเยอะมากๆครับ เพื่อซ่อมอุปกรณ์พวกนี้เนาะ อุปกรณ์พวกนี้มันจะพังไวมากเขาเลยเพิ่มระบบนี้เข้ามาเนาะ PTAG ก็เลยแบบดีขึ้นเยอะ แต่ตอนนี้มันจะมีบั๊กอยู่อย่างหนึ่งก็คือชั้น deepslate ครับแร่ชั้น deepslate มันจะไม่คูณให้ มันจะเป็นแร่แบบเหมือนขุดแบบ pickaxe ปกติครับมาเลยตอนนี้มันก็เลยมีบั๊กแค่ส่วนนี้ส่วนเดียวครับ แต่ทุกอย่างก็ ถือว่าปกติครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ bye ครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับ แล้วถ้าใครจะสมัคร Happy Survival ก็ลิงก์คำอธิบายข้างล่างเลยครับสำหรับวันนี้ก็ bye ครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับ